จะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะยับยั้งการล้มเป็นโดมิโนได้ไหม ผมก็ยังรู้สึกว่ายาก นะฮะ
อืม
ในกรณีอย่างแม้กระทั่งดูแค่ เอส วี บี ธนาคารเดียวเนี่ย สองร้อย กว่า billion ยู เอส ดอลลาร์ที่มันได้รับผลกระทบมันใหญ่กว่ากรณีอย่างถ้าเราเปรียบเทียบแค่ในกรณีของตลาดคริปโตในช่วงปีที่ผ่านมาที่มันมีสถาบันล้มไปนะฮะหรือว่าโดนจับได้ว่าโกงอย่างเช่น เอฟ ที เอ็กซ์ อย่างอะไรเงี้ยพวกนั้นความเสียหายมันประมาณ สอง billion เท่านั้นเอง น้อยมากๆนะยังส่งผลโดมิโนตั้งเยอะตั้งแยะ
อือฮึ
เรา expect จะได้เห็น domino effect เห็น contagion เพิ่มอีกเยอะพอสมควร ในกรณีที่มันเกิดวิกฤตขึ้นนะครับ มันเป็นธรรมชาติของผู้คนเลยที่เขาจะมองหา เรียกว่าความมั่นคงนะของทรัพย์สินหวังว่าจะเพิ่มเรียกว่าดึงเอาความมั่นใจกลับเข้ามาได้
อืม
แต่การดึงความมั่นใจกลับมาแบบนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าคนจะมั่นใจหรือเปล่าไง เพราะว่าคนก็ต้องมาดูแล้วว่า เอฟ ดี ไอ ซี มีเงินที่พอที่จะเอามา backstop ตรงนี้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งก็จะพบว่ามันมีไม่มากพอเท่าไหร่หรอกนะฮะ อาจจะรับได้สัก หนึ่ง ธนาคาร สอง ธนาคารที่เป็นกรณีใหญ่แบบนี้ ถ้า เอฟ ดี ไอ ซี insure แบบ unlimit แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้า bank run กันหมดนะคนแห่ถอนเงินกันหมดเนี่ย ธนาคารก็เรียกว่า ได้รับการอัดฉีดเงินตรงนี้เข้ามามหาศาลเลย เมื่อมองในแง่ของ
อืม
monetary supply มันก็เป็น inflation ของ monetary supply รอบใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งทีเนี้ยมันมีโอกาสที่จะนำไปสู่วิกฤตอื่นๆได้อีกในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นเกิดลักษณะของ global hyperinflation ส่วนตัวตอนนี้ผมผมค่อนข้าง risk off หมดเลยนะ
อืม
นะฮะเอ่อก็คือก็คือพยายามลดความเสี่ยงที่จะเกิดจากจากจาก counterparty risk แล้วหนึ่งนะฮะความเสี่ยงจากการลงทุนต่างๆก็ก็ก็ลดลงนะในส่วนของ portfolio ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นในส่วนของพวก futures ทั้งหลายนะฮะคริปโตทั้งหลายเนี่ยก็ wind down คริปโตนี่ปิดมาปีหนึ่งแล้ว น้ำเชี่ยวมีพายุเข้าเนาะบางทีเราก็ไม่ต้องออกเรือก็ได้นะฮะเราเราเรานั่งเรานั่งดูนิ่งๆอยู่บนฝั่งก็ได้บางคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่ฉลาดเท่าไหร่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาตักตวงผลกำไร
อืม
แต่ผมรู้สึกว่า พลาดขึ้นมามันเจ็บตัวนะหมายว่ามันมันมันเจ็บตัวหนักนะฮะถ้าถ้าใครจะทำอะไรเนี่ยช่วงนี้ผมก็ยังก็ยังแนะนำเหมือนเดิมคือขอให้เอาความเสี่ยงเป็นที่ตั้งแล้วกัน